อยู่สูงเลย
อ่านาวาถ่ายรูป
กันนะ
ยิ้ม บุญนะฟินเลยฟินเลย มีแหงเนาะ มีแหงเนาะ นาวามีแหงเนาะ <laughs> อยู่ซื่อๆนาวาหวดมีการเงี้ยนไปเบิ่งอีก มีการเงี้ยน
เอามา
ฮะ
ว่าแกนนี่ มาได้หรือไม่ตัดเอา
มีการเงี้ยนเบิ่งอีกกล่องเบิ่ง
แม่น
เบิ่งเบิ่งหนูวะ
ตัดไม่ได้ไม่ได้
มากล่องถ่ายให้แน่
ตัดแต่มันได้จักเดือนเลย
สามเดือนบ่เสือ
สามเดือน
ว่าวไปอีก
ห้าเดือนแล้วทุกคน
รอบแรกสามเดือน ตอนนี้มันสิแปดเดือนแล้ว <laughs> ตอนนั้นสามเดือน
ตอนมันมันตัดมันตัดตอนนั้นวะ ได้ก็สามเดือน
เนาะ
ผมก็น่า ว่าอยู่ซื่อแน่ <laughs> ข้าแต่เบิ่งอัน เสือหันไปเบิ่งอันนั้นมันมักเบิ่งอ่ะ นี่มันมักเบิ่ง เขาตัดต้นไม้นี่ เสืออันต้นอันนี้มันสิตายบ่ อ้าวแล้วเมาบ่ คือเมานี่ ปิ่นหลาย
โอ้ยสิแนมเบิ่งในทางเดียว
อยู่จากขนาดนี้
<laughs>
เดี๋ยวต้องลอง
มันค่าเบิ่งนี่ค่ะ ตัดใหม่จังซี้ มักเบิ่ง ดิวดีคัก นาวินบ่อยู่ซื่อ <laughs> เนี่ยกล่องกล่องมีการเนี่ยเอียนเบิ่งอีก บางทีมันเบิ่งอันนั้นนะ มันเบิ่งแบตเตอเลี่ยน <laughs> มันเฮ็ดหน้า
ดี
<laughs> มันเฮ็ดหน้าเสียวซั่นบ่ลูกเสียวซั่นบ่ <laughs>
หลังทำงานนะ
คนตัดต้องมีสมาธิแฮง
เออ เออ
เสือคันซื้อให้จะตัดได้อยู่บ่
อืม
ฮะ
ได้ได้
หัวลูกข่อยสิเป็นแนวใด
ง่าย
<laughs> แน่ว่าแป๊บหนึ่งลูก
อุ้ยปลาห้ามออกมาใช่ปะ อือปลาห้ามออกมา
เบิ้งเบิ้งดูเบิ้งจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอ้ย
โคมหัวเพิ่น
เออ
เบิ้งมั้ย
โอ้ย
เออ
<laughs> บ่ฮ้องบ่ฮ้อง แต่หันหนหวยเดี๋ยวนี้เบิ่งพุ่น
ใช่มัน
เออมันบ่แม่นมันอันนั้นมันอยากเบิ่งอันนี้หั้นนะมันก็สิหันมาบ่ได้นั่นน่ะ
เลี่ยม มันไกลอ่ะ
นี่ดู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 นี่ลูกดูนี่ เห็นบ่ เบิ่งเอาว่า ว่าหัวเติง